กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย VIP และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่4กันยายนก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่4กันยายนครับเลข5ตัวออก84566 84566เลข3ตัวบนออก566 566เลข2ตัวบนออก66 66เลข2ตัวล่างออก52 52ครับเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่4กันยายนกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลข3ตัวบนออก371เลข2ตัวล่างออก55หวยฮานอยพิเศษเลข3ตัวบนออก536เลข2ตัวล่างออก27หวยฮานอยธรรมดาเลข3ตัวบนออก811เลข2ตัวล่างออก63 63ครับทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้าและวันนี้มีผลหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับเวลา 20:30 น.เป็นต้นไปครับ